ในหน่วยที่ แปด นะครับ จะเป็นการปรับปรุงรายการบัญชีหรือการปิดบัญชีนะครับ ในหน่วยนี้เนี่ย เราจะเป็นใกล้จะ สุดท้ายละนะครับเป็นการ ให้นักศึกษาเนี่ยปรับปรุงรายการบัญชี บันทึกเช่นบันทึกจำนวนเงินบันทึก ข้อมูลในบัญชีก่อนที่เราจะทำการปิดงบบัญชีนะครับ โดยการทำ จะต้องทำในวันสิ้นสุดงวดบัญชี หรือก่อนปิดบัญชี ซึ่งการปรับปรุงรายการบัญชีนะครับ จะเป็นการปิดบัญชี ที่สมุดรายวันทั่วไป และเมื่อผู้ใช้งานตรวจสอบรายการต่างๆ จนเรียบร้อยดีแล้ว ก็จะสั่ง POST รายการ Invoice เข้าบัญชี แยกประเภทนะครับ แต่เมื่อสั่ง POST รายการแล้วผู้ใช้ จะเข้าไปแก้ไข Invoice อีกไม่ได้นะครับ ตามประกาศสรรพากรฉบับที่ หกสิบสาม ดังนั้นก่อนโพสต์จึงควรตรวจให้ แน่ใจก่อนว่าไม่มีอะไรจะต้องแก้ไขแล้ว อันนี้คือรายละเอียดเนาะในการปิดบัญชี ทีนี้ ในการปิดบัญชีเนี่ยเราจะไปทำอะไรบ้างนะก็จะมีเมนูที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงรายการบัญชี การปิดบัญชี แล้วก็การปรับปรุงรายการบัญชีนะครับ การปิดบัญชี การสั่ง POST รายการ เข้าบัญชีแยกประเภทครับ ไปดูรายการที่หนึ่งนะครับ อันแรกก็คือ เมนูที่เกี่ยวข้องนะครับในการปิดบัญชีเนาะซึ่งมันเป็น เกือบจะสุดท้ายละนะครับเนาะก็จะเป็นการปิดบัญชีนี้ เราเข้าไปตรงไหนนะครับ เราก็จะเข้าไปตรงเมนูบัญชีแยกประเภทนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าปิดบัญชีนะครับเนาะ ทีนี้ รายการปิดบัญชีเราทำได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะทำการปิดบัญชีเราต้องมีการปรับปรุงเนาะได้แก่รายละเอียด รายได้รับล่วงหน้านะครับ รายได้ค้างรับราย ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หนี้ศูนย์หนี้สงสัยจะศูนย์ วัสดุสำนักงานที่ใช้ไปนะครับ ค่าเสื่อมราคา แล้วก็รวมไปถึง ตัวอื่นสินทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็จะบันทึกในนี้ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ส่วนบริษัทสมทบให้กับพนักงาน ห้าร้อย อันนี้คือปรับปรุงบัญชีเนาะก่อนที่จะไปปิดบัญชีก็ลองทำตามได้นะครับ บัญชีประเภท workflow เมนูลงรายวันนะครับ อันนี้อาจารย์ลองทำตามนะครับ ก่อนที่จะปิดบัญชีแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ ตัวของ บัญชีแยกประเภทนะครับ แล้วก็ workflow นะครับ สักครู่ workflow เปิด workflow มาแล้วนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะขึ้นตัวผังให้นะครับ เราบอกว่า เมนูลงรายวันนะครับ workflow เมนูลงรายวัน ลงรายวันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็รายการบัญชีที่เราจะเลือกนะครับ สมุดรายวันทั่วไป นักศึกษาก็ต้องกำหนดรายวันสมุดรายวันทั่วไป จุด enter สมุดรายวันทั่วไปเป็น จี จี นะครับ จี เจ แล้วก็กดโอเค ครับก็จะขึ้นมาหน้านี้ จากนั้นเราก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะครับ รายละเอียดของ ตั้งจ่ายประกันสังคมล่วงล่วงหน้า ห้าร้อย ก็จะเป็น เอฟ สาม เพื่อเพิ่มเข้าไปนะครับ เอฟ สาม เพิ่มเข้าไป เอฟ สาม เพิ่มเข้าไป จึ๊บ แล้วก็ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดของรายการคือบอกว่าตั้งค่า ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ตั้งค้างจ่าย เงินสมทบ ประกันสังคมนะครับเนาะ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นก็คือ อ่า เงินสมทบประกันสังคม ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง อันนี้อาจารย์เลขบัญชีเนี่ย ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ถ้าเรารู้บัญชีเราก็เลือกได้เลย เงินสมทบประกันสังคมนะครับ ไม่ใช่ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ถูกแล้วนี่ เงินสมทบประกันสังคม ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ปรากฏว่าไม่มีนะครับ อาจารย์ก็เพิ่มได้ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง เงินสมทบประกันสังคม นะครับ ตามนี้เนาะ อันนี้หมวดหมู่ D คือบัญชีย่อย กลุ่มบัญชีบัญชีตามนี้น่าจะได้นะครับ ก็กด เอฟ สิบ นะครับ ยังไม่ใส่หมวดหมู่ หมวดหมู่จุด enter เงินสมทบประกันสังคมเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เป็น x นะ แล้วก็ใส่ x ไปได้ x นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึก อ่ะ ได้เรียบร้อยนะครับ ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง เงินสมทบประกันสังคมเลือกนะครับ ก็จะมาละ เงินสมทบเราตั้งจ่ายที่ ห้าร้อย บาทนะครับ นักศึกษาก็เป็นเดบิต ห้าร้อย บาท เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ สองคือ อ่า ส่วนที่เป็น เงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายนะครับ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์สาม นะครับ มีไหมตึ๊บมีนะครับ เงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นอกนั้นรายละเอียดครบถ้วนเนาะ ไม่มีอะไรแล้วก็กด เอฟ สิบ ไปได้ปกตินะครับ ตั้งโพสเป็น I นะครับ โพสเป็น I คือยังไม่โพสเนาะ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเรียบร้อยนะครับ รัน invoice ไหม รันปกตินะครับ ก็จะ ได้ของตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ คือตั้งค่าจ่ายเงินประกันสังคมนะครับ นี้ถัดมา คำนวณค่าเสื่อมราคานะครับเราก็จะไปคำนวณค่าเสื่อมราคาก็ไปที่ เมนู workflow คำนวณสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ อันนี้อยู่ที่ ระบบสินทรัพย์นะครับอาจารย์เข้าไปที่ระบบสินทรัพย์เนาะอันนี้ออกมาก่อนนะครับระบบสินทรัพย์ถ้าไม่นี้ก็กลับมาข้างนอกก่อนแล้วก็ระบบสินทรัพย์นักศึกษาก็หาว่าระบบสินทรัพย์เราอยู่ตรงไหน ระบบสินทรัพย์ สินทรัพย์นะครับสินทรัพย์อ่าค่าเสื่อมราคาแล้วก็ไปที่ workflow นะครับระบบค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ workflow รอแป๊บนึงนะครับ workflow ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับโดยกำหนดกำหนดเดือนปีที่ต้องการสั่งคำนวณที่หน้าต่างประมวลผลนะครับนี่นะ อ่ะ เราก็กดไปเลือกเมนูเลยสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ นี้รายการรายละเอียดเหล่านี้นะครับเมื่อนักศึกษาจะดำเนินการแล้วเนี่ยนักศึกษาต้องคำนวณว่าอ่ามันคือขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินการนะครับสุดท้ายคืออะไรเช่นนักศึกษาจะปิดบัญชีแล้วนักศึกษาจะไม่ ไม่ทำการกรอกข้อมูลเพิ่มแล้วเพราะถ้าไปปิดบัญชีหรือ คำนวณไปแล้วเนี่ยนะครับมันมันแก้ไม่ได้เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้นะครับว่ากรมสรรพากรฟิกว่าโปรแกรมจะล็อกไม่ให้ทำแก้ไข แล้วนะครับมันต้องเป็นปีต่อปีอะไรลักษณะนี้เนาะแล้วให้ให้ตรวจสอบก่อนด้วยนะครับอันนี้คือคำนวณค่าเสื่อมราคาตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนห้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่เดือนที่เราจะกำหนดนะครับอันนี้อาจารย์ก็กดคำนวณไป สักครู่มันคำนวณให้ นะครับกรณีที่เป็นปีมันก็จะคำนวณให้ทั้งปีนะครับว่าค่าเสื่อมของเราคือเท่าไหร่ อันนี้คือคำนวณบอกคำนวณเสร็จแล้วเนาะ นะครับเราก็ไปดู คำนวณค่าเสื่อมราคา คำนวณเสร็จแล้วนะครับทีนี้ เมื่อคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หน้าต่างของการบันทึกค่าเสื่อมราคาอัตโนมัติที่บันทึกรายวันไว้นะครับอันนี้ก็จะขึ้น หน้าต่างที่บันทึกค่าเสื่อมราคาเนาะ อันนี้เราก็อาจจะเข้าไปที่ตัวของ ปรับปรุงการบันทึกคำนวณค่าเสื่อมราคาน่าจะได้นะครับเนาะลองเมนูปรับปรุงนี่นะครับ เราก็กดอันนี้อาจารย์ออกก่อนนะครับแล้วก็กดปรับปรุงครับปุ๊บ กรณีที่เราจะปรับปรุงแก้ไขด้วยตนเองนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับค่าเสื่อมราคากดแก้ไข เพื่อที่จะมาปรับปรุงนี่ครับนะค่าเสื่อมมีตัวเดียวที่ถูกคำนวณนะครับก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็กดออกมาได้นะครับ อันนี้คือการคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์นะครับ อ่าถัดมาการปิดบัญชีนะครับ การปิดบัญชีภาษีซื้อขายบัญชี อ่า เข้าบัญชีลูกหนี้สรรพากรหรือเจ้าหนี้สรรพากรหักภาษีสูงขายสูงกว่าภาษีซื้อกิจการจะต้องนำส่งส่วนต่างระหว่างภาษีซื้อกับขายเนี่ย นะครับแต่ถ้าภาษีซื้อสูงกว่าภาษีขายกิจการสามารถขอคืนภาษี หรือขอเครดิตภาษีไว้ใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับ มูลค่า ภาษีขายเรียกดูจากรายงานภาษีในการยื่นเพิ่มเติมแล้วก็ที่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเนาะอันนี้คือตัวอย่างเช่น เดือนที่เราต้องการจะคำนวณเนาะเดือน อ่าตั้งแต่ช่วงเดือนที่เราต้องการคำนวณจากนั้นกดโอเคตกลง แล้วก็พิมพ์ภาษีขายได้นะครับอันนี้จะขึ้นภาษีขายให้ นะครับเนาะนี้ ระบบของการเข้าในส่วนของภาษีนะครับ ก็จะ ไปเข้าที่ส่วนของภาษีเมื่อสักครู่นะครับ โอเคไหมอ่าโอเคนะครับถัดไป อันนี้ก็สามารถปริ้นหน้าของภาษีได้นะครับ เพื่อที่จะให้ขึ้น ส่วนของการคำนวณภาษีให้เราได้นะครับ อ่า โอเคนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการคำนวณภาษีแยกประเภทแล้วก็รายการปิดบัญชีเนาะลองดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง นะครับบัญชีแยกประเภทนะครับแล้วก็จะดูที่ workflow เนาะ workflow นะครับแล้วก็ อ่า แล้วก็ workflow ไปแล้วนะครับบอกว่า อ่าราย บัญชีประเภทแยกประเภทแล้วก็ ลงรายวันสมุดรายวันทั่วไปนะครับอันนี้ก็ลงรายวันสมุดรายวันทั่วไปเนาะมีภาษี มีข้อมูลการปิดบัญชี นะครับอันนี้อาจารย์ไม่ขอไม่บันทึกแล้วเนาะนะครับสั่งปิดปลายปีเฉพาะงวด อ่ะนี่ก็น่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ลองค่อยๆทำตามไปก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้อาจารย์ก็จะเข้าตามนี้นะครับ workflow รายวันนะครับสมุดรายวันทั่วไปแล้วอาจารย์ลองเข้าไป ไปให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ อาจารย์ก็เข้าไปที่ ลงรายวันนะครับเนาะแล้วก็สมุดรายวันทั่วไปนะครับ ก็เหมือนกับตัวเดียวกันเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เพิ่มแล้วก็มาเพิ่มนะครับ ซึ่งในส่วนของการเพิ่มเนี่ยเราเพิ่มอะไรบ้างปิดบัญชีภาษีซื้อขาย นะครับปิดบัญชี ซื้อขายนะครับ ปิดบัญชี ภาษีซื้อขาย อ่าปิดบัญชีภาษีซื้อขายนะครับจากนั้นก็มีรายการอะไรบ้างที่นักศึกษาจะต้องใส่นะครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ไม่แน่ใจว่าขึ้นให้ไหมนะฮะ สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ ตึ๊บขึ้นมาภาษีซื้อขายภาษีหักหน้าที่จ่ายถูกไหมเอ่ย ภาษีขายนะครับหนึ่งศูนย์ไม่มีเนาะ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ไม่มีนะครับเพิ่มเองก็ได้นะครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ภาษีขายนะครับ จากนั้นก็กด F F สิบ Enter ภาษีขายเป็นรายจ่ายนะ เอาข้อมูลซ้ำแสดงว่ามีแล้วนี่ ภาษีขายนะครับถ้ามีแล้วก็เช็คดีๆว่าใช้เลขอะไรนะครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ภาษีขาย ภาษีซื้อภาษีขาย เราก็ต้องมาดูเลขว่าเลขที่เรากรอกไปเนี่ยคืออะไรนะครับเลขนี้เนาะเลขเยอะ อ่านะครับภาษีขายมีอยู่แล้วนะครับรายละเอียดภาษีขาย ในตัวอย่างนะครับสี่สาม สี่สามห้าสี่ อ่านี่ก็กรอกตามนี้ได้ เรียบร้อยจากนั้นก็เป็นส่วนที่สองนะครับ ก็เป็นลูกหนี้สรรพากรหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สามลูกหนี้สรรพากรนะครับ ไม่มีเหมือนเดิมนะครับเพิ่มใหม่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม ก็เป็นลูกหนี้สรรพากรนะครับ ลูกหนี้สรรพากร จากนั้นก็เป็นรายจ่ายเหมือนเดิมเนาะ หมดรายจ่ายนะครับลูกหนี้สรรพากรมีอยู่แล้วก็กดเลือกไป ครับตัวอย่างบอกว่าลูกหนี้สรรพากรคือ แปดหนึ่ง หกจุดสองศูนย์ ครับ โอเค จากนั้นก็เป็น ส่วนที่เป็นภาษีซื้อ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง ครับ ภาษีซื้อไม่มีนะหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง เพิ่มมาเองภาษีซื้อนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง ภาษีซื้อนะครับ ก็เป็นรายจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ภาษีซื้อบอกมีซ้ำอีกแล้วนะครับซ้ำอีกแล้วก็หาดูว่า เลขมันอาจจะไม่ตรงเนาะ ภาษีซื้อเราใช้ชื่อ อื่นไม่ตรงก็ ใช้ตามที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้ชื่อซ้ำไม่ได้ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
พ่อโทรศัพท์อะ จะเอามาวัดว่ามันฟังได้ไหม
ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็จะได้ยอดของรายละเอียดตามนี้จากนั้นเมื่อได้แล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะครับ
พ่อ พ่อ
เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะ
พ่อ พ่อ
อ่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับรวมเดบิตไม่เท่ากับยอดเครดิตนะครับ
พ่อ พ่อ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ เอฟสิบ
พ่อ
เพื่อบันทึกเดบิตไม่เท่ากับเครดิตอ๋อ
พ่อโทรศัพท์ล่ะจะ
ต้องเป็นสองศูนย์
พ่อ
เอฟ สิบ อีกทีนะครับ อ่าได้เรียบร้อยอ้าวไม่เท่าอีกเหรอ สี่สามห้าสี่ สี่สามห้าสี่ขอดูแป๊บนึงนะครับไม่ตรงกัน สี่สามห้าสี่ แปดหนึ่งหกจุดสองศูนย์ สี่สามห้าสี่ แปดหนึ่งหกจุดสามห้าสี่ แปดหนึ่งหกอ๋อแปดหนึ่งหก โอเค จากนั้น เอฟ สิบ เราบอกบอกไม่ตรงกันนะครับเอ้าไม่ตรงอีก สี่สามห้าสี่ แปดหนึ่งหกจุดสองศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ น่าจะตรงนะครับ อ่าโอเคตรงแล้วนะครับ ยอดต้องตรงกันเดบิตกับเครดิตด้วยนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ที่เป็นบันทึกหน้าต่าง อ่ารายการปิดบัญชีรายการซื้อขาย ในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ นี้การปิด บัญชีคงเหลือ ของอ่าและบัญชีรายได้รายจ่ายนะครับเราก็ไปที่ รายการปิดบัญชีนะครับเนาะระบบบัญชี แล้วก็เลือกอรายการ ปิดบัญชีบันทึกรายวัน หรือบัญชีแยกประเภทแล้วก็ลงรายวันเหมือนเดิมนะครับอันนี้อาจารย์เข้าไปที่บัญชีแยกประเภทแล้วก็ลงรายวันเหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็เข้าไปที่เดิมนะครับบัญชีแยกประเภทแล้วก็ลงรายวันเหมือนเดิม กดเข้ามานะครับในนี้บอกว่าให้เราเลือกไปที่สมุดรายวันทั่วไปเหมือนเดิมนะครับสมุดรายวันทั่วไป อาจารย์ก็เลือกเป็นสมุดรายวันทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็จะมาแบบนี้เนาะจากนั้น เมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะไป เอฟ สาม เพิ่มนะครับ ใส่ค่า type เป็นปิดบัญชีนะครับ เอฟ สาม เพิ่ม นะครับแล้วก็ใส่ค่า type อ่า type นี้นะครับเป็น C นะค่า type เป็น C เพื่อ อ่า invoice เป็นปิดบัญชีนี่นะฮะ C เป็น invoice ปิดบัญชีจะเริ่มปิดบัญชีนะครับเหมือนเดิมย้ำว่าถ้าจะปิดบัญชีเนี่ย นะครับนักศึกษาจะไม่สามารถเข้ามาแก้ไขได้ภายหลังนะครับต้องแน่ใจว่าจะปิดบัญชี ไม่ไม่ทำอะไรแล้วนะครับเนาะอันนี้อาจารย์ก็จะเลือกว่าจะปิดบัญชีระบุเดือนที่ต้องการทำปิดบัญชีนะครับอันนี้ของอาจารย์จะทำเป็นเดือนห้าก็คือเดือนปัจจุบันนี้เลยนะครับอาจารย์ปิดไปแล้วอาจารย์จะเข้ามาแก้ไขไม่ได้นะครับ กดโอเค นะครับตอนนี้ก็กำลังทำการ จะปิดยอดบัญชีต่างๆให้กับเรานะครับแบบที่หนึ่ง ปิดโครง โครงเหลือปลายงวดนะครับกรณี เราต้องการที่จะ อันนี้ปิดปลายงวดเนาะแล้วก็ปิดบัญชีสิ้นเปลืองปิดบัญชีรายได้ปิดบัญชีค่าใช้จ่ายปิดรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ ต้องการลงรายการเองเนาะอันนี้ก็เราก็จะเลือกตามนี้ในที่นี้คือปิดนะครับปลายงวดเนาะก็เป็นอันแรกนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะปิดปลายงวดไปเลยนะครับ อาจารย์ก็มากดปิดปลายงวดนะครับปึ๊บปิดปลายงวดตึง อ่ารอสักครู่นะครับปิดปิดระบบไปแล้วเนี่ยไม่สามารถกลับมากรอกเพิ่มเติมได้นะครับนักศึกษาต้อง อ่าต้องเป็นขั้นตอนที่เราจะทำยอดสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะ เพราะว่าเราจะปิดปิดก็คือไม่ไม่ทำอะไรแล้ว อ่าและมันจะคำนวณให้เราเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่มาจากนี้นะครับอ่ะหน้านี้ต่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับว่า อ่าโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ อ่ามี อ่าอะไรอีกนะมีส่วนที่เป็นต้นทุนขายยอดเหลือเท่าไหร่นะครับ เนาะ ทีนี้อาจารย์ก็มาดูก็จะเห็นว่าของอาจารย์นะครับก็จะมี ปิด สำเร็จรูปนะครับแสนห้าแล้วก็มี ต้นทุนสินค้าขายปิดบัญชีปลายงวดอีกแสนห้าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ เมื่อได้แล้วนะครับปิดบัญชีงวดอะไรตรงนี้แล้วก็เราก็จะมา อาจารย์ก็จะมาสั่งกด เอฟ สิบ เพื่อปิดอันที่สองนะครับก็เป็นการปิด บัญชีรายได้ราย รายได้และรายจ่ายปิดทั้งบัญชีรายได้และรายจ่ายเนาะอาจารย์ก็ ต้อง ออกจากตรงนี้ก่อนเนาะอาจารย์ขอกด เอฟ สิบ ออกไปก่อนปึ๊บ รันเลข invoice ใช่ไหมรันไว้ก่อนนะครับ อ่ะออกไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็อาจารย์ก็เหมือนเดิม อาจารย์ก็เข้าไปที่ ผังของ ออกไปก่อนเนาะปึ๊บ เข้าไปที่ผังนะครับแล้วก็ อ่าปิดบัญชีรายงวดใช่ไหมครับปิดบัญชี เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็เลือกไป รอบนี้เราจะสั่งปิดบัญชี ย้อนอีกทีหนึ่งว่าเข้า อ๋อต้องเลือกเป็น ไทป์ สี่ เนาะเราจะปิดบัญชีอะไรนะครับนักศึกษาก็ต้องมาเลือกก่อน อ่า เอฟ สาม แล้วก็รอบนี้ก็คือเลือก ไทป์ สี่ ว่าเราจะปิดบัญชีแล้วนะ อ่ามีการล็อกการแก้ไข นะครับโปรแกรมเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหก นะครับ อ่าก็แปลว่าตอนนี้อาจารย์ไม่สามารถจะกดไปได้ได้แล้วหรือเปล่าอ่าอาจารย์ก็สี่ได้อยู่นะครับ ปิดบัญชีเดือน อ่าหกที่ว่าไปนะครับจากนั้นก็ ปิดบัญชีเป็นรายได้และรายจ่ายนะครับปึ๊บ ก็จะคำนวณเหมือนเหมือนเดิมนะครับมีรายการอะไรบ้างที่เป็นรายได้รายรับรายจ่ายทั้งหมดนะครับมันก็จะขึ้นให้ ปิดบัญชีรายได้รายรับรายจ่ายทั้งหมดนะครับ มาไม่เอ่ย นะครับในตัวอย่างนี้ก็จะขึ้นแสดงให้นะครับว่า มีรายการอะไรบ้างเนาะที่เป็น รายได้รายรับรายจ่ายทั้งหมดของอันนี้นะครับถ้าปิด ต้องการลงรายการเองแล้วก็มาเลือกลงรายการเองทั้งหมดนะครับเนาะอันนี้ก็คือรายละเอียดของการ ปิดบัญชีทั้งหมดนะครับตอนนี้อาจารย์ก็ ทำตัวอย่างของการปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกจากระบบไปได้เลย นะครับก็เป็นครบในส่วนของการปิดบัญชี เนาะดังนั้นถ้าจะไปเพิ่มรายการอะไรเนี่ยถ้ากดปิดบัญชีไปแล้วไม่สามารถจะกลับไปเพิ่ม รายการใดๆได้นะครับเพราะว่าเป็นส่วนของการปิดบัญชีเนาะดังนั้น ในส่วนของสุดท้ายเนี่ยการปิดบัญชีเราจะทำตอนที่เรา ปิดบัญชีเพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆไปยื่นกับสรรพากรต่างๆนั่นเองนะครับดังนั้นใน ในหน่วยที่แปดเนาะในหน่วยที่แปดเนี่ยก็จะเป็นให้นักศึกษาเนี่ยได้ ได้ดูตัวอย่างหรือได้ทำการปิดบัญชีนะครับเนาะอันนี้อาจารย์อาจจะไม่ไม่สอบเก็บคะแนนไปแล้วนะครับเนาะและเดี๋ยวให้ไป เจอข้อสอบใน ในปลายภาคไปเลยนะครับเนาะแล้วก็หน่วยที่เก้าก็เหมือนกันเนาะหน่วยที่เก้านะครับเดี๋ยว ช่วงเช้าเนี่ยของเราก็หน่วยที่แปดก็ก็จบแล้วนะครับเนาะก็เรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวอีกทีก็จะเป็นหน่วยที่เก้าในช่วงบ่ายนะครับ เมื่อเช้าน่าจะมีนักศึกษาที่ไม่ได้ลงชื่อไว้ไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอ อ่าถามชื่อนะ